สวัสดีค่ะเพื่อนทุกคนพบกับช่อง My 'Noodee story Ch จริงๆ วันนี้นะคะ เอ้ยดีเจอีก intro ตอนเราสวัสดีต้องเป็นจึ้งจึ้งอย่างนี้ไม่ใช่จริงๆเอาใหม่โอเคไม่เป็นไร ก็วันนี้นะคะก็เป็นวันปีใหม่นะคะ
ยัง วันนี้ยังส่งท้ายอยู่
อ๋อใช่วันนี้ยังส่งท้าย วันนี้ยังส่งท้ายอยู่นะคะ แล้วก็ต้องไปสวดมนต์ข้ามปีใช่ไหมซึ่งวันนี้เราก็จะเอากระเป๋าใบนี้ไปนะคะ ทุกคนวันนี้ก็จะมาดูกันว่าปกติเนี่ยหนูดีเนี่ยพกของอะไรไปบ้างเวลาไปเที่ยวนะคะก็ส่วนใหญ่นะคะใบนี้ก็จะเป็นใบที่แม่ซื้อให้นะคะ ก็จะเป็น Little Twin Star นะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้คือคลิปนี้ไม่มีอะไรทำไงคืออยากลงไงคืออยากลงมากเลยนะก็โอเคค่ะกระเป๋าก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ เป็นลาย Little Twin Star ส่วนข้างหลังก็จะเป็นอย่างนี้ เดี๋ยวคลิปคลิปต่อไปอาจจะเป็นรีวิวกระเป๋านักเรียนค่ะทุกคนว่าในกระเป๋านักเรียนของหนูดีเนี่ยมีอะไรบ้าง ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ทุกคน ตรงนี้ก็จะเป็นพวงกุญแจ เป็นเออเป็นพวงกุญแจยูนิคอร์น เป็นพวงกุญแจยูนิคอร์นนะคะ อันนี้พี่ซื้อมาแบบที่สำเพ็งคือสำเพ็งมันขายของถูกไงอันละสิบบาทเองทุกคนคือมันดีมากเลย ก็มาล็อกข้างในนี้ไม่มีอะไรนะคะ ล็อกข้างในนี้คือว่างเปล่านะคะ เอ้ย มีค่ะ มีของเล่น นี่ค่ะ ทุกคนสมัยก่อนเราเคยเล่นนะ คือแบบเพื่อนมาแกล้งไง ก่อนนะ ไม่ต้องถาม นี่นะคะ ที่สมัยมันเป็นขนมแบบเหมือนหลอกเพื่อเป็นหมากฝรั่งหรืออันเดียวให้ดึงออกมาก็จะมีแมลงสาบนะคะ ใครเคยเล่นบ้างแถวตลาดน้ำเนาะมีขายก็ประมาณอันละสิบบาท คือของเล่นพวกนี้หายากต้องหาที่ตลาดนะคะถึงจะมีอ่ะเรามาดูส่วนข้างในกันเลยดีกว่า นี่นะคะ ข้างในก็จะมีประมาณนี้นะคะทุกคน
มีเงินด้วย
นี่ก็วันนี้ถ้ายินเสียงใครพูดใช่ก็คือเสียงป้าติ๋มเองนะคะป้าติ๋มนะคะ นี่แหละค่ะ ช่องแรกคือทุกคนมันจะเป็นแบบว่าเป็นช่อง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 ใช่ปะตรงนี้ ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ไม่ค่อยตรงเนี้ยตรงเนี้ยเรามาดูช่องแรกค่ะ ช่องแรกก็จะเป็นพวกหวีเอออันนี้เป็นทิชชู่ที่จะหมดแล้ว ก็มีลิปมันสองนาทีแล้วจ้ะพี่น้องจ้ะอันนี้ก็เป็นทิชชู่อีกนะคะเอาข้างหลังไฟสว่าง อันนี้อูโน่ไม่เกี่ยว ก็ประมาณนี้นะคะ ล็อกแรกขอเก็บก่อน นะคะ ก็ล็อกต่อไปข้างๆก็จะเป็นกระเป๋าตังค์ที่เราไม่ใส่กระเป๋าตังค์ไว้ช่องกลางนะคะก็คือเป็นเพราะว่า ไม่อยากใส่นั่นแหละ ข้างในก็มีเงินตามปกติที่เขาพกกันนะคะเออนั่นแหละ แล้วพอ
อย่าเพิ่งลืมเก้าอี้
ช่องต่อมันจะมีแบบ ข้างๆก็มีสองช่อง อีกข้างก็มีสองช่อง ข้างต่อไปนะคะ ก็จะมี power bank ค่ะ เป็นแบบตัวหนักกระเป๋าเลยนะ เอาไว้แบบว่าใครทุกคนนะคะ แบตหมดก็ชาร์จเนาะ ก็จะมีเป็น power bank อันนี้นะคะ ราคาประมาณสามร้อยกว่าๆนะคะ สั่งซื้อได้ออนช็อปออนไลน์ทั่วไปเนาะ ต่อไปก็จะเป็นพวกสายชาร์จ สายชาร์จของเรา มีทั้งของเรา มีทั้งของน้านะคะ อันนี้เอาไปเผื่อไง เผื่อน้าแบตหมด นะคะ ของเป็นรุ่น อันนี้ก็ต้องเป็น เป็นรุ่นของเราโดยเฉพาะนะ
เก้าอี้
เนี่ย
ตัวที่นั่งเมื่อคืน
อันนี้เป็นของเราโดยเฉพาะเพราะว่าช่องข้างๆนะคะอันนี้อันนี้ช่องข้างๆ
เอาตัวนี้แหละ
เพราะว่ารุ่นของเราเป็นรุ่นเก่าไม่มีใครเหมือนก็เลยต้องแบบใช้
ตัวเล็กนั่งไม่ได้อะเดี๋ยวหัวทิ่ม
สายชาร์จของตัวเอง อันเนี้ยเป็นโทรศัพท์เป็นช่องกลางก็ ของเราดีก็หมดแล้วแหละ เฮ้ย มีอะไร นี่บนหัวเรามีป๊อกกี้กับไอ้นี่ด้วยนะ โอเคค่ะ มีพวงกุญแจหนึ่งด้วยนะแบบนึง นี่คือเรามาคู่กับยูนิคอร์น ตอนแรกว่าจะเอามาห้อยกระเป๋าแต่ไม่เอามาห้อยนะคะ เพราะว่าดูพวงกุญแจตรงนี้มันไม่ค่อยดีอะ ตรงนี้มันอ้าออก มันมันมันปกติมันต้องปิดอย่างเงี้ย แต่อันนี้มันอ้าออกก็เลยไม่เอามา อันนี้ก็อันละสิบบาท นี่นะคะ เป็นเพื่อนกันกับอันนี้เนาะ ก็โอเคค่ะ คลิปของหนูดีเนี่ยก็หมดแล้วนะคะ จะรีบลงให้เร็วที่สุดนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ลืมกดไลค์ กดแชร์ด้วยนะคะ บ๊ายบาย